สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่อยู่ในช่อง Bank Channel นะครับผมนะฮะก่อนไปรับชมคลิปเนาะ นะฮะฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นะตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO A ห้า Pro นั่นเองตัวใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวมีเทียบกับตัวเก่าด้วยว่า แตกต่างกันยังไงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับงานประกอบต่างๆนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่หรูหราทีเดียวนะฮะ งานประกอบก็คือค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ จอไม่โค้งนะครับผมนะฮะเป็นจอแบนนะฮะจอตรงนั่นเองนะครับผม นะฮะดีไซน์ออกแบบสวยหรูหราเลยนะครับตามสไตล์ Oppo Series A นั่นเองนะครับผม นะฮะหน้าจอก็ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะครับผม นะครับกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเก้า ด้วยนะครับตัวนี้นะ นะครับ นะเราไล่เรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกันเนาะขนาดหน้าจอเขามาพร้อมกับ หกจุดหกเจ็ด นะความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นั่นเอง นะฮะตัวนี้ นะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะฮะส่วนเรื่องกล้องนะครับผมตัวนี้มาความละเอียดกล้องหลังสองตัวเนาะเมนหลักอยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลกับสองล้านนะฮะ คาดว่าเป็นตัวเลนส์ depth sensor นั่นเองนะครับแล้วก็ตัว แฟลชนั่นเองแล้วก็มีสกรีนคำว่า เอ ไอ Camera System นั่นเองนะส่วนกล้องหน้าแปดล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับ สี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวตั้งค่านิดหนึ่ง นะฮะ refresh rate ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ smooth ไหลลื่นแน่นอน นะฮะหกสิบเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองอยู่ที่เราปรับนะครับ อ่านะครับใช้งานไหลลื่นเลยทีเดียว นะฮะแล้วมีในเรื่องของตัว ColorOS สิบห้า ด้วยนะฮะเห็นว่ารันอยู่บน Android สิบห้า ด้วยตัวนี้นะ Start เนี่ยแรมอยู่ที่หกนะฮะบวกอีกหกเป็นสิบสองเลยนะครับผม นะครับสามารถ Dynamic RAM ได้ด้วยนะครับอ่า นะครับส่วน Android เวอร์ชันสิบห้า เห็นไหมครับอ่านะครับไม่ต้องอัปเดตนะครับตัวนี้ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวแบต ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ นะฮะรันอยู่ตัว ColorOS ตัวใหม่นั่นเองนะครับ สไตล์ Oppo ก็ใช้งาน clean เลยนะครับผม นะครับการ setting ต่างๆในเรื่องของหน้าจอนะครับโหมดสีต่างๆนะครับก็มีให้เราเลือกเยอะเลยนะฮะ อ่านะครับผมนะครับกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเก้า ด้วยรอบนี้นะฮะ นะฮะค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะอ่าราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับ แรม หกเนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แต่ถ้าเป็น แรม แปด สองหกเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทนะนะครับผมสำหรับเจ้า เอ สาม Pro เอ เอ ห้า Pro นะครับพูดผิดนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูเนาะที่ผมลองถ่ายนะครับ นี่นะฮะ อ่ะอันนี้เป็นการถ่ายแบบหนึ่งเท่านั่นเองนะครับผมอ่านะครับเห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็มีถ่ายสองเท่านะครับผม นะฮะภาพที่ได้ก็ ค่อนข้างเนียนเลยทีเดียวนะครับ ภาพตัวอย่างที่ลอง test กล้องเมื่อกี้นะครับ นะฮะโหมดต่างๆก็มีให้ครบเลยนะครับมีโหมด Pro เห็นไหมครับ นะฮะวิดีโอนะครับผมถ่ายรูปภาพบุคคลมีให้ครบเลยนะครับมีฟิลเตอร์ให้เลือกด้วยนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบสไตล์ไหนนั่นเอง อ่านะครับมีเพิ่มเติม มีกลางคืนนะครับความละเอียดสูงสุด pano slow motion timelapse มีครบเลยวิดีโอมุมมองคู่ก็มี มีโหมดถ่ายใต้น้ำด้วยนะฮะนี่ เห็นไหมฮะมีใต้น้ำให้ด้วยนะครับในราคานี้นะ อ่านะครับน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเจ้า นะครับ เอ ห้า Pro นั่นเองนะครับผม นะครับ เห็นไหมฮะเขาบอกว่ากดปุ่มข้างๆเพื่อถ่ายโหมดใต้น้ำนั่นเองนี่ฮะ เห็นไหมฮะก็มีให้เราเลือกนะ เห็นไหมครับอ่าปิดหน้าจอเนี่ยครับมีครบเลย นะครับ
เขาซื้อง่ายมากเลยนะคือเขาจะเอา
นะไม่ยากเลยนะครับการใช้งานสไตล์ Oppo clean อยู่แล้วนะครับ นะครับผม นะฮะการถ่ายสไตล์ Oppo นะครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับโหมดถ่ายใต้น้ำเนี่ยฮะเราปรับตรงนี้ตรงปุ่ม power เร่งเสียงเนี่ยครับ จะเอาโหมดไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับผม ก็มาต่อนะครับนะฮะเดี๋ยวเทียบให้ดูสำหรับเจ้า เอ สาม Pro นั่นเองนะฮะดีไซน์ออกแบบเหมือนกันเดะเลยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็น เอ สาม Pro เนี่ยจะเป็น ไอ พี ห้าสี่ เนาะแต่ถ้าเป็นตัวใหม่เป็น ไอ พี หกเก้า นะครับ นะชิปเซ็ตคนละตัวกันเป็นตัว Snapdragon หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นตัว เอ ห้า Pro เนี่ยจะเป็นตัว Dimensity หกพันสามร้อย นะในเรื่องของ performance ซึ่งจะแรงกว่านะครับ ได้รับมาตรฐานนะฮะ ทนทานทางการทหารด้วยนะฮะ เอส จี เอส ระดับ ห้า ดาวเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะชาร์จเร็วเท่ากันนะ สี่สิบห้า วัตต์นะฮะ แต่ถ้าเป็นตัว เอ สาม Pro เป็น Android สิบสี่ นั่นเองนะครับผมนะฮะเทียบให้ดูเลย นะครับเดี๋ยวเปิดฝาหลังให้ดู เห็นไหมฮะ อ่าเหมือนกันนิดนึงนะครับผมนะฮะแตกต่างกันเรื่องสีนิดหน่อยนะครับผมนะครับ เนี่ยฮะ มีในเรื่องของตัว เอ ไอ Link Booster ด้วยนะครับผมอ่ามีตัวแบตเนี่ยฮะการันตีเลยนะฮะ กันน้ำกันฝุ่นอย่างที่ผมเปิดให้ดูเนาะเนี่ยฮะมาตรฐาน ไอ พี หกเก้า เลยทีเดียวนะครับ นะฮะแล้วก็ body แข็งแรงทนทานแบต ห้าพันแปดร้อย นั่นเองนะครับ นะฮะมี วี ซี Cooling ด้วยก็คือตัวระบายความร้อนนั่นเองนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ระดับเสียงเนี่ยสามารถปรับได้ถึงสามร้อยระดับเลยทีเดียวนะครับนี่ เห็นไหมครับ ค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้า เอ ห้า Pro นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ จะไม่ได้ลงอะไรลึกมากนะครับผมก็มาฝากเพื่อนๆนะสำหรับ product ตัวใหม่ของทางแบรนด์ Oppo นะครับผม A Series นี่เองนะครับผมนี่นะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ